นี่อายุมุ นายอยู่หรือเปล่า เอ่อ ขอโทษที่รบกวนนะ คือ ฉันเห็นนายไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยเป็นห่วงนะ ฉันเข้าใจนะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมัน แต่นายไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องไปแล้ว ไว้เจอกันนะ นี่ ฟังอยู่หรือเปล่า วันนี้ทุกคนถามถึงนายด้วยนะ ที่ฉันจะบอกก็คือ ไม่มีใครโทษนายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นหรอกนะ ฉันอยากให้นายรู้ ว่าฉันอยู่ตรงนี้ เพื่อนายนะ เจอกันนะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยล่ะ
ได้โปรด หยุดสักทีเถอะ
ขอโทษที่รบกวนนะอายุมุ นายอยู่หรือเปล่า คือฉันไม่
ได้โปรด หยุดสักที
อย่าพูดแบบนี้สิ ฉันไม่ได้โกรธนายหรอกนะ ถึงนายจะเป็นคนที่ผลักฉัน
ผมขอโทษ
มันเป็นแค่อุบัติเหตุ ฉันมาที่นี่ ก็เพราะเป็นห่วงนายนะ
ขอบคุณนะ
ซากิ
เพราะนายเลยนะ เราเลยได้อยู่ด้วยกันตลอดไป